สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธนสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อ CLO เงินกู้ที่ใช้หนี้เป็นหลักประกัน เป็นชนวนวิกฤตรอบใหม่หรือไม่นะครับต้องอธิบายที่ไปที่มาอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าใครจำวิกฤตซับไพรม์ได้นะครับมันก็เกิดจากตราสาร CDO นะแต่ว่าหลังจากที่เกิดวิกฤตไปแล้วเนี่ยตอนปี 2008 เนี่ยก็มีการเปลี่ยนใหม่ แทนที่ว่าเราจะอ้างอิงสินทรัพย์ประเภทอสังหาอย่างเดียวเนี่ยนะครับเราก็ไปอ้างอิงหนี้หลายประเภทสักนิดหนึ่งคราวนี้เรามาทำความรู้จักมันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำความเข้าใจว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤต อย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเล่าให้ฟังนี้ก่อนหลักการง่ายๆครับจริงๆแล้วผมเล่าเท้าความนี้จะมีบริษัทสังเกตทางซ้ายสุดนะครับจะมีบริษัทที่เขากู้เงิน มากเกินปกติเรียกง่ายว่าคืองี้ปกติแล้วเขาจะมีตลาดตราสารหนี้เสร็จแล้วบริษัทชั้นดีเนี่ยเขาก็จะออกตราสารหนี้ของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รับเกรดพวกเกรดเขาเรียกว่า investment grade เกรด AAA BBB อะไรเงี้ยกันแล้วแต่ คราวนี้มันจะมีบริษัทที่ลำบากหน่อยแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าเป็น ไม่ถึงเกรดที่จะเป็น investment เนี่ยเป็นพวก junk bond ซึ่ง ธนาคารเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยอยากจะรับพวกนี้ไว้หรอกแต่ว่าเราต้องเข้าใจธนาคารก่อนนะ คือวันแรกที่เขามาขอกู้เนี่ยเขาดำเนินธุรกิจได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาอาจจะแข่งขันไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับอย่างเช่นจีนมารุกตลาดสหรัฐเยอะอย่างเงี้ยก็ถูกแย่งส่วนแบ่งไปบริษัทที่เคยดีกลายเป็นไม่ดีแข่งขันไม่ได้ รายได้เริ่มลดลงกำไรลดลงเขาก็ผ่อนไม่ไหวแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เงินกู้เพิ่มอ่ะเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ธนาคารเนี่ยก็สบโอกาส ก็ เป็นไอเดียของธนาคารคือว่าแทนที่ว่าเฮ้ยเราจะรับความเสี่ยงไว้เองธนาคารบอกไม่อย่างเงี้ย เราออกแบบผลิตภัณฑ์ดีกว่าก็เป็น CLO นี่แหละนะชื่อข้างบนนี้เลยนะครับ ก็ไปออกแบบโดยที่ นิดนึงคือถ้าปล่อยกู้ตรงๆเลยอ่ะผมคิดว่าคนซื้อก็คงไม่อยากซื้อถูกไหม คราวนี้ ตัว CLO Manager เนี่ยเขาก็จะไปผสม ก็คือว่ามันจะมีในหนี้พวกนี้มันจะมีหนี้อยู่หลายเกรดเอาเกรด AAA มารวมผสมกับเกรดต่ำเกรดสูงเอามาผสมเป็นสัดส่วนอ่ะ เสร็จแล้วก็เอาออกมาวางขาย คราวนี้ก็จะมีคนมาซื้อไป คราวนี้ก็จะมีคนมาซื้อไปเท่านั้นเลยนะครับโดยที่มันให้ดอกเบี้ยสูงด้วยเพราะว่าไอ้ธุรกิจกลุ่มนี้มันเป็นธุรกิจกลุ่มที่เสี่ยงสูง คราวนี้เข้าใจที่ไปที่มานะคราวนี้ แล้วความเสี่ยงและความรุนแรงของไอ้ตัว CLO เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนมันจะเป็นชนวนเกิดวิกฤตเหมือนปี 2008 ไหมแล้วจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันถูกพูดถึงตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะ แต่ทำไมถึงเพิ่งมาพูดถึงปี 2021 แล้วทำไมผมถึงเพิ่งหยิบมาคุยกันนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือเราเข้าใจที่ไปที่มางี้ก่อนนะเอาความเสี่ยงก่อนนะ ความเสี่ยงก็คือว่า มันมีมูลค่าหนี้อยู่เป็นวงกลมก้อนใหญ่อยู่ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีเงินสดที่มีคืออย่างนี้กิจการพวกนี้ พอเราเอาเงินให้เขาไปแล้วเขาก็เอาไปแก้ปัญหาธุรกิจเขาถูกไหม เขาก็เอาเงินไปแก้ปัญหาธุรกิจเสร็จแล้วก็แบงก์พวกตัวกลางต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ค่าธรรมเนียมไป แต่ว่า investor ฝั่งขวาเนี่ยรับความเสี่ยงฝั่งซ้ายเนี่ยได้เงิน คราวนี้ถ้าฝั่งซ้ายหรือธุรกิจตรงเนี้ยเกิดจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหว หรือว่าคืนเงินต้นไม่ได้เห็นไหม ทางฝั่งขวาจะเสียหายแต่ตัวกลางเนี่ยเขาจะได้ค่า fee ไปแล้วได้ค่าธรรมเนียมไปแล้วเขาจะรอดไปแล้วแต่ทางฝั่งขวาจะเป็นคนรับความเสี่ยงแทน เข้าใจยัง คราวนี้ พอเกิดโควิดเนี่ยที่ผ่านมานะครับพอดีว่าผมอาจจะ ขยายใหญ่ให้ดูนิดนึง มันก็จะมี ก่อนเกิดโควิดเนี่ยความเสี่ยงมันยังไม่เยอะพอในระหว่างที่เกิดโควิดเนี่ยความเสี่ยงธุรกิจมันสูงขึ้นอันนี้ให้ดู เรียกง่ายๆว่า ภาคธุรกิจเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยคือของเดิมมันแย่อยู่แล้วอะ พอเกิดโควิดมันแย่หนักขึ้นกว่าเดิม คราวนี้มาดูฝั่งขวาคนที่รับความเสี่ยงเนี่ยเป็นใครบ้างเห็นไหมอันแรกเลยความเสี่ยงมี2จุดจุดแรกคือต้นทางแย่ อันที่2คือเฮ้ยแล้วถ้าแย่แล้วฝั่งขวาเนี่ยรับความเสี่ยงแล้วเจ๊งเจิงแค่ไหนก็คือว่าอ๋อแบงค์เยอะนะมีแบงค์มารับซื้อต่อเนี่ย280แบงค์นะมีบริษัทประกันนะ130บริษัทนะ มีพวก fund ต่างๆมานะ เห็นไหมมีกองทุนรวมนะมีนู่นนี่นั่นมี hedge fund มาซื้อเห็นไหมก็คือว่า ใครเสียหายบ้างอย่าง subprime เนี่ยมันก็เป็นธนาคารเจ๊งเจิงอะไรเงี้ยเรามาดูแผนภาพก็คือว่า เขามีแบงค์ที่ซื้อต่อด้วยเห็นไหมมีแบงค์ล้มมีธนาคารล้มเพราะว่าอะไรเพราะว่าแทนที่ว่าคืออย่างนี้แบงค์ก็ต้องมีกำไรต้องเติบโตแทนที่ว่าเราจะไปปล่อยกู้เองเฮ้ยมันเหมือนกับการคล้ายๆเขาเรียกว่าขายหนี้อ่ะคล้ายๆแย่งกันชิงรีไฟแนนซ์อ่ะอารมณ์คล้ายกันอ่ะเราก็ไปดึงลูกหนี้คนอื่นมาเป็นลูกหนี้เราอ่ะแล้วเราก็ได้ผลตอบแทนแทนนึกออกป่ะ มันอารมณ์ประมาณนั้นแถมมีคนจัดกรุ๊ปความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงให้ด้วย ไม่ใช่ว่ารับมาตรงๆมันฟัง concept มันก็ดูดีแหละ นะครับแล้วความรุนแรงมันประมาณไหนก็อย่างที่บอกก็ขึ้นอยู่กับว่า มันก็จะมี range มีเกรดของมันก็แล้วแต่ว่าเกรดไหนอย่างถ้าเกรด AA แบงก์ก็ถือเยอะอยู่แล้วเป็นธรรมชาติแต่ถ้าเกรดที่รองลงไปเนี่ยอย่างเงี้ยบริษัทประกันก็ถือเยอะขึ้น แล้วตั้งแต่ subprime ปี 2008 เนี่ย 2009 ก็ขายไม่ได้นะ 2010 2011 12 13 14 ก็ขายมาได้เรื่อยๆถามมูลค่าที่ขายเฉพาะในตลาดสหรัฐเนี่ยมันก็อยู่ประมาณสักเนี่ย ประมาณ1 แสนล้าน1แสนล้านดอลลาร์นะต่อปีเนาะที่ขายได้ประมาณนี้สังเกตได้ในขีดนี่คือ 100,000 ก็มีบางปีขายมากกว่า 100,000 แล้วไม่ได้ขายแค่เฉพาะในสหรัฐนะจริงๆในยุโรปเนี่ยยอดขายผมดูย้อนหลังปี 2019 2020 เนี่ย พอๆกับสหรัฐมีแซงสหรัฐบ้างนิดหน่อยพอๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย bubble เนี่ยมันก็จะไปอยู่ใน ในส่วนของ สหรัฐแล้วก็อยู่ในส่วนของยุโรปอ่ะคราวนี้ คุณเมฆครับแล้วทำไมเราถึงเพิ่งคุยตอนนี้แล้วจริงๆอ่ะอัตราหนี้เสียมันก็ยังไม่เยอะหมายความว่าที่ผ่านมาปี 2020 หรือปี 2021 เนี่ยนะครับเพิ่งมี2รายที่จ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยในฝั่งสหรัฐนะแต่พอดีมันมีข่าวพวก บริษัทอสังหาในจีนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลักการมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละ บับเบิ้ลมันก็จะแตกไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมันจะเป็นเรื่องนี้ ที่บอกว่าความเสียหายรับไปเนี่ยอีกอันนึงก็คือว่าเมื่อบริษัททางฝั่งซ้ายเนี่ยจ่ายไม่ได้นักลงทุนเนี่ยพวกแบงก์เบิงทุกอย่างเนี่ยที่ไปซื้อไว้ไปซื้อ CLO ไว้เนี่ย เขาก็เกิดจะต้องขายถูกไหมพร้อมใจกันขายเพราะว่าอยากได้เงินต้นคืนแล้ว ถ้าขายช้าเนี่ย เงินสดมันอาจจะไม่ได้คืนแต่ถ้าเวลาต้องการเงินสดจริงๆเราต้องเข้าใจก่อนนะ มูลค่า จริงๆอ่ะมันไม่เท่ากับเงินสดอันนี้คือปัญหาของตลาดทุน แม้แต่ตลาดหุ้นเองก็เช่นเดียวกันนะตลาดหุ้นสมมติบอกว่า มีมูลค่ากิจการ100ล้านแต่เราเปลี่ยนเป็นเงินสดจริง100ล้านไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะว่า ถ้ามันมีคนน่ะมาตั้ง bid offer ยอมซื้ออ่ะแค่10ล้านอ่ะมันก็ขายได้แค่10ล้านนะ มันขาย100ล้านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงมูลค่ากิจการเนี่ยถึงเวลาจริงๆแล้วมันมีคนยอมซื้อเท่าไหร่ คราวนี้ในตราสาร CLO อ่ะมันก็มีตลาดหลักมีตลาดรองถูกป่ะตลาดรองก็คือคล้ายๆตลาดหุ้นน่ะ ก็คือมีคนเข้ามาวาง bid ซื้อขายอ่ะเห็นป่ะมีคนเข้ามาวาง bid offer ซื้อขายอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าคนยินดีซื้อน้อยอ่ะมันก็ขายได้น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจว่าทำไมเวลาเกิดวิกฤตอ่ะสินทรัพย์ลงทุนราคาถึงได้ลดลงไง เข้าใจใช่ไหมมันจะมีปัญหาของมันอยู่ คราวนี้ ตอนเนี้ย ประเด็นก็คือว่า เราพูดกลับมาเรื่องเดิมก็คือตอนเนี้ย สินทรัพย์ พวกสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมัน new high แล้วเราก็รู้ว่าตอนเนี้ยเฟดทำท่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้น พอเฟดทำท่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นต่อจากพุธที่แล้วนะ พุธที่แล้วเราบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวพอเฟดลด QE แล้วไม่ขึ้นดอกเบี้ยเดี๋ยว ไอ้พวกตราสารหนี้อ่ะมันจะมีปัญหามันจะไม่มีคนมารับซื้อใช่ไหมเพราะว่าดอกเบี้ยก็ไม่ได้แต่ก่อนน่ะเฟดพิมพ์เงินตัวเองมาซื้ออ่ะพอตอนนี้ดอกเบี้ยก็ต่ำ คนไม่อยากได้หรอก เดี๋ยวไม่มีคนซื้อแทนจะลำบาก ซึ่งพอเรามาดูเนี่ยเราก็พบว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ พันธบัตรสหรัฐ10ปีเนี่ย เห็นไหมดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นหมายความว่าถูกขายนะถ้าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นคือถูกขายคือพันธบัตร10ปีสหรัฐเนี่ยถูกขายทั้งที่ US Dollar Index เนี่ยแข็งค่าขึ้น New High ในรอบเห็นไหมในรอบปีเลยนะ เขา New High คือเงินสหรัฐแข็งค่าขึ้นแทนที่ว่า แทนที่ว่าจะได้กำไร2เด้งอ่ะนึกออกป่ะถือพันธบัตรสหรัฐไว้อ่ะได้ผลตอบแทนด้วยได้กำไรค่าเงินด้วย แต่คนที่ถือพันธบัตรสหรัฐเกือบกับเลือกที่จะขายพันธบัตรสหรัฐแทนแสดงว่าเขาคิดว่าการแข็งค่าของ US ดอลลาร์กับดอกเบี้ยที่ได้ยังไม่คุ้มกับความเสี่ยงเขาเลยตัดสินใจขายเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่ว่ามันอันตราย อ่ะมันอันตรายแหละความเสี่ยงมันสูงขึ้นและถ้าเกิดว่าขึ้นดอกเบี้ยเร็วเกิดอะไรขึ้นอ่ะคราวนี้มาเข้าใจต่อนะมาเชื่อมกับ CLO นะ CLO เนี่ยมันให้ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงมันสูงใช่ไหม แต่พอเฟดมาขึ้นดอกเบี้ย กลายเป็นว่าไอ้พวก ตราสารหนี้ที่มันมั่นคงเกรดต่ำที่มันออกใหม่อ่ะมันเขาก็ต้องให้ดอกเบี้ยสูงขึ้นตามดอกเบี้ยที่เฟดปรับขึ้นถูกไหม แสดงว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่ำเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนสูงขึ้นถูกไหม แต่ในขณะเดียวกันนะถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าภาระบริษัทพวกนี้จะสูงขึ้นด้วยถูกไหม กลายเป็นว่า บริษัทพวกนี้เขามีภาระดอกเบี้ยจ่ายมากขึ้นกลายเป็นว่าเขาเดือดร้อนแต่กลายเป็นว่าไอ้พันธบัตรรัฐบาลบางอย่างที่มันเสี่ยงต่ำอ่ะมันกลายว่าเสี่ยงต่ำแต่ได้ผลตอบแทนสูงขึ้นแสดงว่า มันจะเกิดภาวะอะไรครับ กดดันครับจะทำให้คนจะขายสินทรัพย์เสี่ยงสูงย้ายไปซื้อสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ และ ตรงนี้คือประเด็น ถ้าอยู่ดีๆพร้อมใจกันแห่ขาย แต่ว่าบริษัทพวกนี้เขาไม่มีเงินมาคืนนะต้องบอกก่อนนะเขายังไม่มีเงินมาคืนนะตอนนี้อยู่ดีๆพร้อมใจกันแห่ขายมันจะเกิดปัญหา อันนี้แหละก็เป็นที่ไปที่มาว่า ถ้าถามว่ามันเป็นชนวนวิกฤตรอบใหม่ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นผลกระทบส่วนหนึ่งจากหนี้ดีกว่าเพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวคือเขาเงินกู้ที่ใช้หนี้เป็นหลักประกันอะคือหมายความว่า คุณมีหนี้อยู่แล้วคุณยังเอาหนี้มาหลักประกันเหมือนกับว่าเราเพิ่มให้หนี้มันใหญ่ขึ้นน่ะ เนี่ยออกบ้านแล้วก็เพิ่มผลตอบแทนอ่ะแต่ว่ามันเสี่ยงขึ้นไง แล้วเวลามัน bubble มันแตกอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ย เวลา bubble มันแตกมันก็คือตามขนาดหนี้ใช่ไหม Big Debt Crisis อะเนาะ ความน่ากลัวมันก็สูงขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกนะมันไม่ใช่ว่ามันจะระเบิดวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรอก ถ้าเกิดว่ายังมีเงินอัดฉีดสมมติว่าเปลี่ยนใจอย่างเช่นระยะสั้นตอนนี้ถ้าสหรัฐสามารถขยายเพดานหนี้ได้ก่อนใช่ไหมสหรัฐขยายเพดานหนี้ได้ก่อน ยังเอาเงินมาอัดฉีดมาช่วยบริษัทพวกนี้อัดฉีดพวกรากหญ้าให้มีเงินไปซื้อ สินค้าบริการบริษัทพวกนี้ให้บริษัทพวกนี้ยังไปได้อยู่อ่ะมันก็ทำให้เรียกว่าขยายระยะเวลา ในการแก้ปัญหาคือเรียกว่าซื้อเวลาก่อนแต่แก้ปัญหาได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีนึงเพราะว่ามันต้องแข่งขันไง อาจจะมีธุรกิจอื่นที่เขา โจมตีกันอยู่แข่งขันกันอยู่จีนอาจจะลดราคาสู้อะไรอย่างเงี้ยถ้าแข่งขันไม่ได้อาจจะหายไปเลยแต่เป็นการซื้อเวลางั้นตอนนี้เราเห็นว่า คงซื้อเวลาแต่ไม่รู้ว่าบับเบิ้ลจะแตกเมื่อไหร่ นะครับ ก็เป็นความเสี่ยงคราวนี้กลับมาว่า พอดีว่าวันนี้เราอัปเดต fund flow ใช่ไหมแล้ว ถามว่าทิศทาง fund flow เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ ก่อนอื่นเราพาไปดูนี่ก่อน พาไปดูตลาดบอลก่อนแล้วกันนะพอเราพูดถึงตลาดบอลเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเงินไหลไปไหนซึ่งพอเรามาดูตลาดบอลผ่านกองทุนในโปรแกรม efin Stock Pick Up เราเห็นเลยว่าโอ้โหตอนรอบนี้ ยิวของผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอะกลับมาแรงมากใช่ไหม6 เดือนนี่ 8% นะแล้วก็เดือนเดียวนี่ 4% นะเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ใครที่ลงทุนกองทุนพันธบัตรสหรัฐไว้ได้กำไร อัตราแลกเปลี่ยนมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น นะครับ แต่อย่างที่บอกนะพวกนี้พอเราวิเคราะห์จริงๆแล้วเหมือนกับคล้ายๆอย่างนี้ผมเล่าอย่างนี้แล้วกันนะ เวลาเราลงทุนน่ะเราจะมอง2อย่างหนึ่งเราจะมองข้อเท็จจริงหรือว่าเรียกว่า fundamental ใช่ไหมอันที่2เราจะมองเปลือกนอกก็คือดูราคา เวลาเราดูพวกเนี้ยก็เหมือนกับเราดูราคาแต่เมื่อกี้พอเราวิเคราะห์เข้าไปที่คุณภาพบางอย่างเรารู้ว่าความเสี่ยงมันสูงขึ้นนะ risk มันสูงขึ้นนะครับ ในตัวพันธบัตรสหรัฐเองจริงๆเสี่ยงสูงขึ้นอ่ะ เราเข้าใจอย่างนี้เนาะมาดูบอลซะละ คราวนี้เหตุการณ์ที่เราพูดถึงมาเนี่ยเราต้องอัปเดตก็คือว่าเราต้องดู global flow ก่อน global flow เนี่ยมันก็สะท้อนชัดเจนว่าเฮ้ย อย่างที่ผมบอกไปกลายเป็นว่าตอนนี้สินทรัพย์เนี่ยปรับฐานนะหุ้นสหรัฐก็ดี NASDAQ ก็ดีนะครับหรือว่า ยุโรปก็ดีเนี่ยปรับฐานเป็นแนวโน้มขาลงแสดงว่าใครที่ซื้อกองทุนเนี่ยต้องขาย พวก NASDAQ ETF NASDAQ ETF ยุโรปเนี่ยต้องขายอยู่แล้วจีนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ขายแต่ต้องขาย2อันนี้คราวนี้ขายแล้ว move เงินยังไง นะครับ จริงๆเราก็ต้องย้ายไปอยู่ตราสารหนี้แต่ว่าต้องเป็นตราสารหนี้ที่ ความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นเป็นตราสารหนี้รัฐบาลบางอย่างผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกัน เวลาเราไปซื้อตราสารหนี้เนี่ยถ้ามันเป็นตราสารหนี้ที่ผสมหุ้นกู้เอกชนเข้าไปมันจะตื่นเต้นไงนึกออกปะเวลาตลาดพักเงินบางครั้งเราไปพักเงินที่มันปลอดภัยอ่ะผมก็จะอธิบายว่าทำไมพอเรามาดูเราเข้าใจว่า ทำไมต่างชาติถึงซื้อตราสารหนี้ไทย110,000 ล้านเราเข้าใจยังว่าเฮ้ยพอพูดถึงจริงๆรัฐบาลไทยหนี้สาธารณะเราแป้นถึงปรับเป็น 70% อ่ะแต่ก็ยังต่ำกว่าสหรัฐถูกป่ะ เงินสำรองทองคำก็ยังเยอะกว่าพลังป้องกันเราก็สูงกว่ายังไงเราก็ดูปลอดภัยคือเราเสียเปรียบแค่เครดิตเฉยๆหมายความว่าความดูมีอำนาจความดูน่าเชื่อถือแต่จริงๆโดยโครงสร้างวินัยทางการเงิน เราก็ยังปลอดภัยกว่าเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ต่างชาติพักเงินไว้ที่เรา110,000 ล้านนึกออกปะทั้งที่ค่าเงินบาทอ่อนเทียบกับดอลลาร์แต่ยอมเอาเงิน 110,000 ล้านเข้ามาซื้อตราสารหนี้ไทยอ่ะ เข้าใจปะมันก็คือมองแล้วบางอย่างอ่ะอย่างที่บอกนะเขาก็มอง fundamental ราคาเนี่ยเขา accept ได้เขายอมรับความเสี่ยงได้เหมือนกัน หลักการวิธีการลงทุนอย่างนี้นะครับ แชร์เพิ่มเติมนะครับเหมือนเดิม แสดงว่าใครที่ขาย กองทุนประเภทนี้แล้วเป็นรอบแล้วเนี่ยเราอย่าเพิ่งกลับไปซื้อนะช่วงนี้เรารู้เลยว่ามันเสี่ยงมากที่จะปรับฐานเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อพวก RMF พวกกองทุนพวกนี้สหรัฐก็ดียุโรปก็ดีอาจจะต้องปรับฐานแม้แต่หุ้น tech ก็ยังลงนะ healthcare ก็ลงนะเพราะ healthcare ฝั่งพวก bio อะไรพวกนี้มันก็อยู่ฝั่งสหรัฐใช่ป่ะมันได้รับผลกระทบหมดอะ เพราะงั้นมันก็ต้องพักเงินนะครับแต่เดี๋ยวไว้ใครที่เรียนการเล่นรอบพวกกองทุนเนี่ยเดี๋ยวไว้รอใช้ Platinum User เดี๋ยวไปเจอกันประมาณวัน เสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนนะใครที่ใช้ Platinum User เดี๋ยวเราไปเรียนกันในกลุ่มปิดนะ อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะไม่เป็นไรคราวนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าลดพอร์ตแน่นอนอยู่แล้วลดความเสี่ยงแน่นอนอยู่แล้วในหุ้นฝั่งสหรัฐนะครับสิ่งที่ต้องตามมาเหมือนเดิมเลยขายถ้ามีกำไรรอบนี้ขายถ้ามีกำไรเพราะว่าหุ้นมันขึ้นมาตั้งแต่เมษาปี 2020 ถ้าใครถือเป็นรอบอ่ะก็ยอมรับตามตรงว่ากำไรเยอะพอสมควรถูกไหมเพราะเราถือกันมานาน ซึ่งสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกได้กำไรส่วนหนึ่งละหนึ่งคือพักตราสารหนี้ถูกไหมครับ คราวนี้ อันที่2ที่ผมแนะนำให้ทำก็คือว่าเราต้องแบ่งส่วนหนึ่งกำไรนะเราลองดูสมมติว่าเรารอบนี้เรากำไรมา 10% ไอ้ 10% ตรงนั้นเป็นเงินเท่าไหร่ใน 10% ตรงนั้นเราแบ่งกำไรอะ ไปซื้อประกันไว้ป้องกันซึ่งซื้อประกันเนี่ยซื้ออยู่2ที่ที่แรกก็คือทองคำซื้อทองคำก็ได้ที่ที่2ก็คือพันธบัตรอ้างอิงเงินเฟ้อนะให้เราซื้อประกันไว้2อันนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เหตุผลที่ซื้อประกันเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าบับเบิลจะเกิดเมื่อไหร่อันนี้มันเป็นเหมือนทฤษฎีเกมหมายความว่า เขายังมีโอกาสแก้มือนะหมายความว่ารัฐบาลเฟดยังมีโอกาสออกนโยบายบางอย่างเพื่อมาแก้มือเพื่อซื้อเวลาออกไปอีกก็ได้มันยังมีวิธีการยังไม่ระเบิดตอนนี้หรอกแต่ว่าเราไม่ได้เล่นแบบนักพนันอะ เราเล่นแบบบริหารความเสี่ยงเพราะว่าเราต้องการกินอิ่มนอนหลับ ถ้าไม่ว่าเกิดวิกฤตบับเบิลยังไงก็แล้วแต่เราไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องตื่นเต้นเราเลยใช้วิธีการกระจายความเสี่ยงเราก็เลยซื้อประกันนะครับก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ใช้บริการผ่าน efingo ก็ได้ใครต้องการซื้อทองคำนะครับในรูปแบบดิจิตอลเนี่ยก็สนใจนะครับก็สมัคร efingo ได้นะครับก็ ซื้อขายได้24ชั่วโมงทุกวันอ่ะข้อดีก็คือว่าราคาซื้อขายอ่ะผมเชื่อว่ามันถูกที่สุดนะ คือสมาคมทองคำเนี่ยราคาเสนอซื้อเสนอขายเนี่ยมันต่างกัน100บาท แต่ราคาเสนอซื้อเสนอขายของ efingo เนี่ยสังเกตนะ มันต่างกันแบบ10กว่าบาทอะ ต่างกันน้อยอะนะครับแทบจะถูกที่สุดเลยดีกว่านะครับอ่ะก็ใครสนใจนะครับก็ลองสมัครและใช้บริการดูนะครับสำหรับ efingo นะครับแล้วก็ใช้ USDT นะหรือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลเป็น stable coin เนี่ยซื้อได้ ระบบการส่งคำสั่งเนี่ยตั้งส่งคำสั่งได้นะอ้างอิงระยะเวลานะวางขาย24ชั่วโมงนะตั้งให้หมดอายุกี่เดือนก็ได้ นะเป็นกลยุทธ์นะครับบริหารได้อ่ะ ก็ใครสนใจก็ ลองดูนะครับคราวนี้กลับมาที่พอเราอัปเดต global flow แล้วเราเห็นการปรับ เทรนละสิ่งที่เราต้อง อัปเดตกันอีกอันหนึ่งก็คือเฮ้ยสถานการณ์เซ็ตเป็นยังไงบ้างวะ พอดีว่าถ้าเราพูดถึง ผมขออย่างนี้ก่อนนะถ้าเรา พูดถึงตลาดหุ้นไทยกัน สิ่งที่น่าสนใจของตลาดหุ้นไทยก็คือเป็น pattern sideway ก็ถ้าเราดูกราฟเนี่ยก็ sideway นะครับ ทุกคนก็ลุ้นอยากให้เบรกกรอบนี้ออกไปอ่ะนะ เพื่อเบรกกรอบแล้วมันจะได้ยืนยันว่ามันจะไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ sideway แต่ว่าสถานการณ์ fund flow มันก็ ตื่นเต้นหน่อยเพราะว่ากลายเป็นว่ากองทุนภายในประเทศขายใช่ไหมครับแล้วก็ต่างชาติเนี่ยสลับซื้อหมายความว่า เขาก็จะซื้อกลุ่มที่มันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์แต่ก็ขายแบงก์ มันก็เลยกลายเป็นว่าเซ็ตมันดูทรงแล้วอ่ะมันก็จะไม่ลงมันก็จะไม่ขึ้นอ่ะมันก็จะออกหน้า sideway up แต่จะ sideway up นะ ค่อยๆไปค่อยๆไปเพราะฉะนั้นมิติของการที่แบบว่าจะเล่นแบบกินคำใหญ่อย่างเงี้ยมันไม่น่าจะ make sense อ่ะมันอาจจะต้องแบบว่าเล่นถี่หน่อย cycle ถี่หน่อยอาจจะโอเคเช่นเดียวกันเลยถ้าเราพูดถึง SET 50สำหรับใครที่เล่น SET 50 Index Future ก็เหมือนกันนะ คือในกราฟ60นาทีอ่ะมันก็ยังไม่ทำแนวโน้มขาขึ้นเลยนะกราฟ60นาทีก็ทำ pattern sideway อีกนะ มันก็เลยเป็นการรู้สึกอึดอัดหน่อยแต่ว่ามันมีจุดที่มันได้ น่าสนใจหมายความว่าถ้าเกิดว่าเซ็ต50อ่ะมันเกิดลงมาต่ำกว่าต้นทุนรองของ กองทุนภายในประเทศและต่างชาติคือต่ำกว่า1954นะครับ1954นะครับแต่อยู่สูงกว่า950เนี่ยมันจะเป็น ตำแหน่งที่เรียกง่ายๆว่าได้เปรียบเชิงต้นทุน นักลงทุนทั้ง3กลุ่ม นะครับซึ่งเป็นจุดที่ว้าวมากนะก็น่าสนใจแต่ไม่รู้ว่าจะลงมาไหมนะก็ลุ้นแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่า ใครมีคำถามนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้ถ้าผมตอบได้จะตอบให้นะครับถ้าตอบไม่ได้ขออภัยด้วยครับยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ